กอบสัตว์ด้วย กอบสัตว์ด้วย ครูบาเนี่ย กอบสัตว์ด้วย พอ พอ พอแล้ว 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 ครูบาเนี่ย กอบสัตว์ด้วยเลย สัตว์ตามด้วยเลย กอบสัตว์ตามด้วยเลย กอบสัตว์ด้วยนะ ครูบาเนี่ย ครูบาเนี่ย กอบสัตว์ด้วยเลย ครูบา ครูบานี่ อะไรพอไหม หรือแอบ ให้ก่อนดู แอบพักก่อน ครูบา ช่วยด้วยนะ ครูบาเนี่ย เอาไปเลยนะ ดีบ่ ห้ามออกภายนอก ห้ามออกภายนอก ห้ามเรากินหนักเรา ครูบา ครูบา อย่ารุนแรงมาก ครูบา อย่ารุนแรง แต่ไม่ได้ตับต้นละกัน ตับต้นละกัน เสื้อเด่นเสื้อครูบาอาจารย์เดือนห้ากันเนาะ ครูบาเนี่ยตะกี้ เสื้อเด่นเสื้อจะได้ด้วย อันไหนเจอ นั่นน้องแขกลาเลย หมดครูบานั่นน้องแขกลา ครูบาเนี่ยนี่น้องแขกลา ย่อ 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 อย่ามาช่วยกัน อย่ามาช่วยกัน จับไป จับไป ยกสัตว์ด้วย จับไปยกสัตว์ด้วย กอบสัตว์ด้วยเลย นั่น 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 ไม่ ไม่ หุ้ยเลย ไม่หุ้ยเลย ไม่หุ้ยเลย หอมแก้มมาหน่อย ไม่หอมแก้ม ไม่หอมแก้มมาเลย หอมแก้มเลย หอมแก้ม โตช่วยด้วย โตช่วยด้วย หอมแก้มมาหน่อย หอมแก้มหน่อย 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 สวยมาก หอมนิดหอมหน่อย หอมนิดหอมหน่อยไม่เป็นไร กันเอง
ได้แล้ว มันสปาร์ค เซฟตี้มันสปาร์ค